มันแรงเร็วแรงนานครับ แล้วก็ พอสองวันก็โทรเข้าไปถ้าผมแจ้งเทศบาลเทศบาลเขาให้มาผมก็จะขออนุมัติผู้จัดการ เดี๋ยวบ้านอื่นเขาจะ ครับ นี่เนาะ นี่เอาแทงนี้นะ เลยเอาไอ้รถเราเลยไปได้ไหม เอารถเราเลยไปดีกว่า
สวัสดีครับ ชื่ออะไรครับ
ชื่อป้าแก้วใจละออ
อ๋อป้าแก้วใจละออนะครับ อายุเท่าไหร่ครับ
อัน67เจ้า
67นะครับผม อันนี้อยู่บริเวณนี้ใช่ไหมครับ
อยู่หลายศาลานี่เจ้า
อ๋อหลายศาลานี้ อันนี้เจอเรื่องปัญหาเรื่องน้ำนี่มานานหรือยังครับ
นานแล้วนะเจ้าได้เดือนปลายอย่างเนี้ยก็เพราะว่าของกระปุกของกระเนี้ยไปเรื่อยๆมันก็มีผ่องในนั่นนะเจ้าเปิดผ่องนี่ผ่องปิดผ่องบางทีก็น้ำเป็นขี้หากแดงๆอย่างผ่องเนี่ยนะเจ้า
อ๋อ แล้วตอนนี้ของทางด้านมณฑลทหารบกที่ 32 ได้เข้ามาช่วยเหลือมีความรู้สึกยังไงบ้างครับ
มีความรู้สึกว่าขอบคุณจัดนักเจ้าตีอันเจ้าอันช่วยเหลือเจียจุนทุกสิ่งทุกอย่างขอบคุณจัดนักเจ้าตี
ครับ
น้ำกินน้ำใจเจ้ามีน้ำกินน้ำใจเจ้า
ครับ แล้วในส่วนของกองทัพบกล่ะครับผมมีอะไรอยากจะกล่าวกับกองทัพบกไหมครับ
ถ้าว่าเป็นไปได้ก็คือมาช่วยเลยอีกก็ดีเหมือนกันเจ้าคือมีน้ำกินน้ำใจให้เจ้าบ้านเลยบรรเทาทุกข์ไปอีนะเจ้า มันพอจะมีน้ำใจไปผ่องอีกเจ้า
ผม